ผมเดินทางมาถึงแก่งกระจานเรือยางแล้วครับผมจะพาไป พาไปอะไรวะ
ไอติมเรามาทางนี้ไอติมเรามา
ผมจะพาไปล่องแก่งนะครับที่ แก่งกระจานเรือยางครับติดต่อคุณเก้ตามเบอร์โทรที่ผมถ่ายรูปให้ดูเมื่อกี้นะครับถ่ายคลิปวิดีโอ แก่งกระจานเรือยางบรรยากาศจะเป็นยังไง พอดีมีโปรโมชั่นครับเพราะว่า เขา เขา ลดราคาให้ครับ เก้าคนหนึ่งพันบาท มั้งสิบคนเหรอ อ่าเตรียมตัวกันเกือบเสร็จแล้วครับ
ปิงไหมคะ คะ มีปิงไหม ไม่มีค่ะ
เออ
อ่า
ไม่มีไว้ก่อน
อ่า ไม่ค่ะ ที่แก่งกระจานของเราอ่ะมันจะไม่ใช่ปิงนะคะ เพราะว่าทางประมงมาตรวจแล้วนะ มันจะเป็นไรน้ำค่ะ ถ้ามันถึงมันจะติดขาเราขึ้นมา แต่ถ้าเราขึ้นมาจากน้ำแล้วตัวเราแห้งเนี่ย
อืม
มันจะหลุดออกเองนะคะ นั่นแหละน่าจะเข้าใจผิด ใช่ใช่
มันไม่เข้าอะไรใช่ไหมคะ
เออ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเขาเขาเขาแห้งอ่ะเขาเขาจะหลุดไปเอง
มันน่าจะเข้าไม่ทัน
อืม
ไม่ไม่ทันหรอกเขาเข้าไปแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ได้อันตรายนะ
รู้น้ำไป
เข้าไปก็ตายเลย
พี่ไปด้วยไหมคะ
เจอปุ๊บตายเลย
อ่ะไม่ได้
นี่ครับรถที่จะพาเราไปล่องแก่ง เรือนะครับรถพร้อมเรือ
มันจะรับน้ำหนักเราได้
นี่ผ้าใบมันหน้ามาเนี่ย
หนา เฮ้ยทั่วๆกันไป อันน้ำหนัก
นี่ครับ ป้ายนี้ครับ จุดบริการล่องแก่งเรือยาง เอ้าถ่ายผิดทาง ลงกันมาแล้ว หรือกลับกล้องนะครับ ผมมาลงน้ำครับที่สวนลุงเที่ยงตรงนี้ เข้ามาปล่อยครับถ้าปล่อยประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะไปถึงที่หมายนะครับ ไปขึ้นที่ จุดที่เราเอารถไปจอดนะครับ เราจะต้องลงเนี่ย ตรวจสอบ ไม่มีโอ้ น้ำตรงนี้ไม่ลึกเท่าไหร่ครับแต่ตรงนู้นลึกมากเลยน่ากลัว น่ากลัวครับ มีคนเดินผ่านครับลิงเดินผ่าน <laughs> ลิงเดินผ่านกล้องครับ เอาลงมาแล้วพาหนะ เอาเรือความ ต้องความก่อนเลย มันเป็นสูตรหรือไงนะ
เดี๋ยวระเบิด
โอ้ เดี๋ยวตูดร้อนกลัวตูดร้อน
เออ เรือมันจะระเบิด
อะไร
ถ้าปล่อยร้อนเดี๋ยวมันก็จะระเบิดอัตโนมัติเอง
เหรอ เหรอ
ก็เลยต้องเอาน้ำเชือก
มันตลาดชีพอ๋อนี่เป็นวิธีการนะครับถ้าเกิด
ใช่ ลงปล่อยเมื่อกี้ร้อนแบบจับไม่ได้เดี๋ยวทำให้ทุ่มลงน้ำเดี๋ยวมันระเบิด
อืม เราจัด เดี๋ยวเรือมันจะทำลายตัวเอง
เดี๋ยวมันจะทำลาย
<laughs> ต้อง
ใช่นี่มันทำลายตัวเองอยู่แล้วเนี่ยมันร้อนเกินอ่ะแต่มันร้อนโอ้โห
เออ อืม
ต้องรีบคว่ำเลยให้มัน
ต้องคว่ำก่อนให้มันเย็นครับ
ให้มันเย็นนะ
ให้อุณหภูมิตัวมันเย็นครับ
กาวมันจะไม่นะป่ะอ้าวพร้อมลง
ไปตอนนี้พร้อมครับพร้อมพร้อม เดินขึ้นเรือกันเลย ระวัง ใส่ทุ่งเดี๋ยวตอนทับระเบิด ส่วนลุงเที่ยงนะครับตรงนู้นมีแพเปียกครับอันนู้นก็เรียกแพเปียกนะครับ ไปขึ้นเรือ ได้เลยเอา
ตูดจะไหมแล้ว
ตัวจะไม่
เออ มันไม่ลงจม
เฮ้ยแกโทรศัพท์
เอ้ย
เก็บโทรศัพท์
สาดน้ำสาดน้ำเราซับซ่อนไว้
ไม่เป็นไร มันไม่เปียกหรอก
เออมาสาดไปเลย
น้องน้องจะสาดน้ำแล้ว
อ้าวต้องสงกรานต์ครับเล่นสงกรานต์ก่อน
ถ้าพลอยพายต้อง
เราต้องพายเองนะครับ
ลงมาอยู่กลางไหมล่ะ
พี่นัทเองนะ
พายข้างละสองพายจะให้เรือมุ่นนะจ๊ะ
เป็นเป็นไอ้นี่ไม่ได้เลยให้พี่ก้าว
อ่าเรือออกเรือได้เรือเล็ก
ไปไปทางไหน ไปไม่เป็น ดีนะดีนะ อ่าเป็นแน่เนาะ
ออกเรือได้นะครับ เรือไม่ออกเรือไม่ไป
เราไม่ไป
ต้องดันก่อนดัน ต้องดันเฮ้ยเอาเชือกขึ้นเปล่าเนี่ย
เชือกเฮ้ย
ไปเถอะไปเถอะครับ เฮ้ออกแล้วเรือออกแล้วครับ แม่น้ำเพชรบุรี
ไปไหนไปไหนเนาะ
มือไม่พายเอาเท้าลอยน้ำอีก
อ๋อเรานึกก็ไปข้างล่าง
นี่เอาของกินมาเป็นท่านพลามาเป็นภาระปะเนี่ย
จริงไปนะเดี๋ยวกินก่อนเข้าเลยก็ดู ออกแล้วครับ
มันก็ปล่อยไหลไปตามน้
ไว้ไหลน้ำจะไหลเรื่อยนะครับ
อะไรนุ
เพื่อนๆเขาก็
หนูว่า
ลอยน้ำครับ
รองเท้าอะ
เออทอดเลยทอดเลย
ทอดทอดไว้ในเรือ
มือไม่พายเอาติดรางน้ำอีกแล้ว
ทอดไว้ในเรือ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ทอดไว้
เส้นทางที่เราจะไปครับต้องผ่านสนามเด็กเล่นของใครไม่รู้เนี่ย
เออช่วยนะ
เออน่าเล่นเหมือนกันนะครับเออ
อุ้ยมีน้ำด้วยเรา
มี มีคนเล่นด้วยเดี๋ยวไปใกล้ๆเดี๋ยวผมถ่ายอีกรอบโอ้สนามเด็กเล่นหน้าสไลเดอร์ลงมานะครับ
อันเนี้ยตูดไม่ไม้น่าจะเล่นอ่ะ
มีเด็กๆเล่นน้ำกันว้าว
เอาตัวไหลลงมาด้วย ร้านให้บ้านให้เขาว้าใช่ไหม
ทั้งเอา
น้ำใสน่าเล่นนะครับน้ำใสสวยงาม
ก็ก็ได้ละ
เกาะมาเลยแล้ว อ้าวเครื่องเล่นมันเป็นพวกนี้แล้วครับ ตาต้ารีสอร์ทครับตรงนี้มีเครื่องเล่นตาต้ารีสอร์ท
อะไรก็ขึ้นก็มีกัน
ตาต้ารีสอร์ทตามเบอร์นี้เลยครับโทรติดต่อ
อ๋อทางคนพายใช่ไหม
ตาต้ารีสอร์ทอาถ่ายรูป ที่ไม่ได้เข้าเฟรมกับเขา
ถ่ายไปเยอะๆก็เราค่อยไปลงที่ล่าง
เออไปลงได้หลายช็อตถ่ายได้เยอะ ตรงนี้ก็มา ถ้ามาแต่เช้า บรรยากาศดีนะครับแต่ก็ตื่นเต้นนิดๆครับเราไม่เคยได้ลงน้ำลึก
ทำไมปากห้อยอย่างไรของเล่นไม่ได้เราไม่เล่นได้ข้างบน
เจออีกแล้วสนามเด็กเล่นนะครับตรงนี้เฟื่องฟ้า รีสอร์ทนะครับ
เฟื่องฟ้านะมีที่พัก
เฟื่องฟ้าแสงมณีรีสอร์ทดีที่พักครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะผมก็ เล่าให้ท่านผู้ชม ชมไปฟังไปนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเราผ่านมาเจออะไรบ้างนะครับเออมันก็มีท่องเที่ยวโอ้ว้าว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 
ทางนู้นพันเลยจ้าแล้ว
มีสาวๆด้วยครับชอบครับชอบ ไม่หันมาเลยสาวๆ
ย่าคนบ้านที่ไหน
เนี่ยต้นไม้ต้นนี้สวยนะครับต้นไม้ต้นนี้เอ็นสวยได้เหมาะมากเลยถ่ายรูปสวยงาม น่าจะเป็นต้นกระถินนรงค์เอ้ยไม่ใช่ว่าครับเอ้ย ต้นอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่ที่รู้ๆเป็นต้นไม้ บ้านไม้ร่มเจริญนะครับ
มันต้องไปให้เข้า
ก็ได้บรรยากาศ นู่นแพครับอันนั้นสวยครับแพ แพอยู่ในน้ำนั่ง เอ็นล่างสบายๆนะครับ มันมีคลองแยกไป
โอ้ยตาก็มองไม่เห็นหรอกเพราะหน้าจอมืดนะ
บรรยากาศร่มรื่นครับริมน้ำโอ้โหแต่ส่วนนี้ไม่มีคน
ต่อเชือก
แต่ต้นไม้ก็สวยนะต้นไม้ก็สวยนะ
โต้น้ำ
แต่ตรงนี้เป็นโค้งน้ำนะครับ
วันนี้
น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่ดูแล้ว
พายเลยแหละเนี่ย
ตรงนี้ก็ แบมบูรีสอร์ทครับ มีสไลเดอร์เหมือนกัน
เออไม่พายตรงเข้าไปนู่นเด้อ
ฝั่งนู้นพายเด้อ
แต่คนน้อยตรงนู้นคนเยอะ
เฮ้ยฝั่งนู้นพายจ้า
อ่าน้ำแรงครับน้ำแรงพัดพัดไปแล้ว เจออีกแล้วเขาจะเตรียมล็อกไปกับเรานี่แหละโอ้โหเศร้าๆเยอะวะน่าไปคันนู้นจัง เด็กนักเรียนเปล่าวะ บ้านภูมิ พฤกษ์ ภูมิพฤกษ์รีสอร์ท เด็กๆมาเป็นแก๊งครับ
ไปบ้ายไปลูกไปบ้าย
บายบายเช้าเช้า เราจะแซงอันนี้
ฝั่งนู้นพัดมั้งลูกฝั่งนู้นพัดมั้งลูกเรือเริ่มพัดแบงนู้นนะลูก
เราก็นั่งกันเงียบครับเพราะว่าคนแต่ละคนกลัวครับ กล้าลงน้ำเลยลงน้ำได้นะครับ
เอาป้าเป้าไว้แบบ
เอ้ย อะไร โอ้ยเขาผ่านครับ ผ่านละ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครพาเข้าไปเนี่ย
ยิ้มผ่านแล้ว
ก็พี่หลานนั่นแหละบอกว่าให้ฝั่งนี้ขัดมันต้องฝั่งหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังถอย
เขาป่านะครับ
เดี๋ยว
น้ำตกไก่ทองครับ เอาหมุนดิเอาคัดคัดคัดเอาพายข้างหนึ่ง
คัดไอ้ ไอ้พายโอ้ยมุนติ้วติ้วเลยมือ
โอเคโอเคเอาลาลาลา
โอเคละโอเคละ โอเคละโอเคละ
พันลาพันลาลากระพริบลงไปดิลูก เออ
อะไรกัน
น้ำแรงนะเมื่อกี้
ได้แล้ว โอเคได้แล้ว บ้าบอจะ
เกิดกล้องไม่ติดกล้องไม่ทันครับเปิดไม่ทัน
ม้วน
ง่ายเข้าไปในป่าเลยครับ
นะคะ
ฉันกลัวอะไรรู้ไหมฉันกลัวว่ามันมีอะไรอยู่ในกรงยักษ์แล้วมันตกลงมาเนี่ยฉันกลัวมาก
เออจะเข้
เมื่อกี้ถ้ามีอะไรก็เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้โห
เออ
มีเพิ่งแล้วจบเลย
มาพวกจุย
ออกมาหูตา
เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ
นุ่มกับลูกข้างเลย รบกันนักรบเลย แรงวะ
โอ้ตรงนี้น้ำแรงครับ น้ำแรงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ระวังต้นไม้ข้างหน้า แล้วพี่ก็ล่นมาแล้วก็ตัวรักมาก
นี่หล่นครับไปป่าเลยครับ คัดติด คัดติดหนึ่ง
พี่ปล่อยกี่ทีอะคะ
ไอ้เกาะเรือไป เอาเลย อาพันมึงอะ ไม่กล้าลง ไอ้ลงไอ้ฟ้าผู้นำท้องถิ่น
เรา
ผู้วาย
ว่า
ไม่กล้าลง ไม่ใครกล้าลงเลย ไม่ไม่กลัวแล้ว
พี่ไม่ลงมาจะพาเข้าป่าเลย
เออ คัดที่คุณ
หนูไม่ต้องลงหนูไม่ต้องลงน้ำลึกลูก
น้ำมันไล่แรง
เอาพายพายที่มันเอียงทางนู้นคอยกับพายที่จำติดจำจำเออ เออทางนี้ก็ไม่คัด เออพอพอ เอา
เย็นนะลูก
เอามีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนำหน้ามาแล้วครับเร็วเร็ว เร็วเร็วดิ
ไม่มีใครลงมาเลย
ลาลง
พอลงมา
ยังยังยัง
พอลงมา ลงมา
ไม่ต้อง เพราะว่าน้ำมันไล่ลงไป
ฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้ว
นี่มันแอเรียล
ยังยัง
ไม่ต้องยางลงเลย
มาเลย
พี่จับโยนนะเอา
น้ำ
เอาพวกนู้นโดนทิ้งซะแล้ว เราทิ้งพวกแล้วครับ มาไม่ทันแล้ว
หมดแรงแล้วเด้อ
เฮ้ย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 
มามาเร็วเร็วดิ
พลอยคันหน้า
เร็วเร็วดิ
ดงดง พายอันนี้ไม่ต้องพายเลยแหละ
เย็นดีจังเลยอะ
ถึงแล้วครับตะลิง ลอยกันมาประมาณห้าโล หมดแรง
น้ำที่หอบไปกินไม่ได้กินสักอึกเลย
ก็กินในน้ำห้วยกันไปแล้ว โอ้ข้าวเลยผมลอยมาได้หน่อยเดียวนะครับ หมดแรงครับหมดแรงค่ะ